ทำอะไรก็ได้แล้วก็อ่านหนังสือได้ด้วย พ่อแม่ลูกไปเล่านิทานกันหรือวิ่งเล่นสนุกสนานได้ด้วย เวลาดูแลคนจนพูดถึงการเยียวยาพูดถึงการแก้ปัญหาแบบ ช่วยเหลือเขาแบบลึกซึ้งไม่ใช่เรื่องของการไปแจกของแล้วเดินหนี ยาเสพติดหมายถึงการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งหมายถึงการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วต้นทางที่ดีกระบวนการที่ดีผลสัมฤทธิ์ก็จะเกิดขึ้นเอง การแต่งงานอยู่ที่ใจ รักชาติรักสถาบัน สร้าง เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไปบังคับหรือว่าไปประกาศให้รักแต่เป็นเรื่องที่พวกเรา สมัครสมานสามัคคีกันแล้วใจเราเองก็จะรู้สึกในการรักสถาบันรักชาติเอง ในกลุ่มเสี่ยงคือการสร้างความอบอุ่นฮะไม่ใช่การพร่ำบ่นหรือว่าการอบรม การสร้างความอบอุ่นในสังคมและครอบครัว วิธีที่เทศบาลดำเนินการก็ อาจจะเรียกเป็นวิธีที่ง่ายๆด้วยซ้ำไปนะฮะคือนายกก็ไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องคิดเองมากไม่ต้องไปทำเองมาก แล้วนายกก็ไม่ต้อง กลายเป็นคนแปลกประหลาดที่จะกลายเป็นศูนย์รวมของการ วิเศษ แต่นายกเพียงแค่หูใหญ่ๆใจกว้างๆหน่อยแล้วก็พยายามให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้อำนาจนายกให้เยอะที่สุด พอประชาชนเข้าถึงอำนาจนายกซึ่งเป็นถือว่าเป็นประชาชนเหมือนกันแล้วเป็นได้มาซึ่งอำนาจเนื่องจากผ่านการเลือกตั้งโดยทางการเมือง แล้วก็จะมาขับเคลื่อนภาครัฐ พอเปลี่ยนนายกให้เป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยเมืองเราก็มีความสุขมากขึ้น การเข้าถึงอำนาจเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นก็ไม่มีเงื่อนไขจะต้องมาปิดป้ายปิดถนนต่างๆเพื่อให้นายกทำให้เพื่อให้เทศบาลจัดการให้แต่กลายเป็นเขาจัดการตัวเขาเองแล้วนายกส่งคนไปตรวจสอบคุณภาพ โดยยุทธศาสตร์ก็อธิบายด้วยภาพก็เป็นแค่นี้ฮะพยายามถ้าหากเขาเข้มแข็งอยู่แล้วคุณจัดการ ทำห้องสมุดเด็กดีอยู่แล้วเราก็พยายามไปหนุนให้เขาเป็นฝ่ายทำให้เรา แต่ถ้าคุณยังไม่เข้มแข็งล่ะคุณเองเคยทำร่มเคยอยู่ในกลุ่มเลี้ยงปลาต่างคนต่างอยู่ เราก็พยายามไปถักทอเครือข่ายเขาให้เขาได้เจอกันแล้วเขารวมกันเป็นชมรม แล้วก็ส่งเสริมพลังให้เขาเข้มแข็งทั้งสร้างระบบช่วยเขาทั้งเอาเงินช่วยเขา ไปถักทอเครือข่ายเขาหรือแม้แต่ เสริมจิตปัญญาโดยการสอบถามว่าคุณกำลังทำอะไรและประโยชน์ของคุณคืออะไร ทำให้เรื่องเหล่านี้ถูกเข้าถึงได้ง่ายจนดูเหมือนกับเดี๋ยวนี้นายกไม่ต้องรับรู้เลยฮะในที่สุดพนักงานเทศบาลทำงานกับภาคประชาชนโดยทุกเขารู้สึกโดยไม่มีเงื่อนไขเลยว่างานนี้ไม่เกี่ยวว่าจะต้องนายกอนุมัติหรือไม่อนุมัติเพราะยังไงนายกก็อนุมัติอยู่แล้ว เขามีอำนาจเกือบจะเต็มเท่าเทียมกับนายกเทศมนตรีในนครขอนแก่นถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาถนัดแล้วเขาทำเพื่อสังคม ยุทธวิธีก็แค่เปิดพื้นที่ฮะให้มีพื้นที่ให้เขาเล่นให้มีกิจกรรมให้เขาทำ แล้วแรกๆก็เคอะเคอะเขินเขินแล้วรู้สึก ระวังรัฐอยู่เหมือนกันเพราะรู้สึกไม่ไว้ใจแต่พอทำไปทำมาทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกว่ามัน ไม่ได้อย่างที่เขาคิด แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งและส่วนเดียวกันในสังคม ดังนั้นโฟร์วิลที่นี่จึงไปช่วยน้ำท่วมข้างนอก กลุ่มร่มบินก็มาช่วยโปรยเอกสารให้ศูนย์เยาวชน กลุ่มศูนย์เยาวชนก็ไปคิดหนังสั้นช่วยในการทำ Presentation ให้กับกลุ่มอื่น ด้วยการถักทอตรงนี้ด้วยความไม่เป็นทางการ มันก็จะก่อให้เกิด เมืองที่มันน่าอยู่ครับไม่รู้จะพูดหลักๆว่ายังไงแต่โดยรวมคือเมืองนี้มันน่าอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าตึกใหญ่สะพานสูงแล้วจราจรไม่ได้ติดขัดหรือยังไงแต่สาระสำคัญคือคนเรารู้สึกไว้วางใจกันแล้วรู้สึกมีความสุข ไปต่อเลยครับ พอใช้พลังไม่เป็นทางการแล้วเราก็ไปเสริมกลุ่มแล้วก็พยายามหนุนให้เขาเข้มแข็งแล้วก็ให้เขามาทำแทนเทศบาลทำช่วยเทศบาล อันนี้ก็อธิบายในเชิง กลุ่มบุคคลแล้วก็เครือข่ายนะฮะอันนี้เอามาจากของอาจารย์หมอประเวศครับไปต่อเลยฮะ ด้วยความเชื่อณปัจจุบันของเทศบาลเวลาผมถามพนักงานตอนที่ประชุม ทราบว่าอาจารย์จะมาวันที่11พวกผมนัดประชุมนัดแรกก่อนล่วงหน้าประมาณสัก20วันเนี่ยพอรู้ข่าว ผมก็บอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้นะคุณต้องตอบผมเร็วๆนะแล้วก็ไม่ต้องคิดนานแล้วก็เวลาพูดต้องสั้นที่สุดนะ แล้วก็ชี้ไปทีละคนเลยว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เทศบาลนครขอนแก่นแตกต่างกับที่อื่น ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องประมาณสัก30คน คุยแต่เรื่องกิจกรรมที่ไม่เป็นทางการ แล้วทำงานร่วมกับภาคประชาชน หลายคนพอรู้สึกประทับใจสภาเมืองหลายคนชอบถนนคนเดินหลายคนชอบจัดงาน เรื่องของการสร้างสังคมรักการอ่านเรื่องศูนย์ ICT ที่ตลาดสดเทศบาลนครขอนแก่น บางคนชอบเรื่องคนใจเดียวกันมีพวกรถโฟร์วีลมีพวกรถตู้รถเต่ามาโชว์มาแข่งขันมาประกวดแล้วเกิดการดึงดูดความสนใจจากพวกเด็กๆให้รู้สึกอยากจะโตขึ้นแล้วก็อยากจะ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แล้วกลายเป็นวิชาชีพในอนาคตได้ มันน่าแปลกตรงที่ว่าถามทุกคนเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการบริการทะเบียนราษฎร์ที่ดีการบริการถนนที่สะอาด การ ให้ระบายท่อระบายน้ำที่ดีไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้เลยฮะพูดถึงเรื่องไม่เป็นทางการแล้วก็ความสัมพันธ์กับประชาชน นี่ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะให้เห็นภาพเล็กน้อยซึ่งผมคิดว่าในห้องนี้คงไม่ช่วยอะไรมากนัก แล้วถ้าเป็นไปได้ผมพยายามให้ทางคณะกรรมการได้ไปคุยกันกับคนที่ทำงานด้วยกันกับเทศบาลจริงๆแต่เราก็จะลองไล่ไปดูนะฮะว่าเราทำงานกับเครือข่ายอะไรบ้างแล้วทำยังไง ลองไปที่ ติดตั้ง CCTV เอาข้างล่างก่อนก็ได้เนาะ วิธีคิดติดตั้ง CCTV เกิดขึ้นจากพอเวลาเราคิดโครงการของราชการเอง CCTV เครื่องหนึ่งจะตกค่าเฉลี่ยตัวละ 150,000 ครับกทมติดทีไรก็ 200,000 250,000 ทุกที เวลาจะติดแค่100จุดใช้เงินตั้ง20กว่าล้านนะฮะแล้วผมก็ต้องตั้งงบประมาณ25ล้านในปีนี้ พอได้ข่าวว่ามีการวิ่งเต้นกันแล้วรู้สึกเฮ้ยราคามันต่ำกว่านี้นี่เราก็บอกกับสธ.บอกขอยกเลิกก่อนนะงวดหน้ามาตั้งใหม่อีกปีหนึ่งเหลือ17ล้านใช้สเปคเดิมคือเทคโนโลยีมันเร็วมากนะฮะ แล้วก็วิธีการที่มันแพงเพราะว่ามันต้องลิงก์มาที่เทศบาลกับลิงก์มาที่โรงพัก แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าจริงๆประชาชนน่าจะช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้ได้เพราะในที่สุดกล้องที่ดีที่สุดที่ตำรวจใช้อยู่ปัจจุบันคือกล้องเซเว่น ไม่ใช่กล้องของราชการหรือกล้องราชการติดขู่ฮะแล้วกล้องราชการก็เสียในเวลาที่เหมาะสมเสมอ แม้แต่จะไปยิงสนธิลิ้มทองกุลเป็นพันนัดก็ไม่เห็นฮะไม่มีใครรู้ว่าใครยิงตลอดเส้นทางที่เดินทางมันก็น่าแปลก ในที่สุดเราพอเราคิดโจทย์ตรงนี้ใหม่ว่าเฮ้ยจริงๆเครื่องกล้อง CCTV กล้องเดียวเนี่ยมันราคาแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าหากประชาชนติดทั้งเมืองร่วมกันก็ใช้เงินแค่ 20,000 บาทก็ติดได้ชุดหนึ่งคือ4กล้อง กล้องใดที่หันออกสู่สาธารณะเนี่ยเทศบาลตามจ่ายได้ไหม เราก็ไปทำงานกับหอการค้าไปทำงานกันกับ ตำรวจ ภูธร เมืองขอนแก่น แล้วก็ สนับสนุนเงิน ในกรณีที่ประชาชนสนใจและอยากติดอันนี้เป็นเวทีสภาเมืองภาคพิเศษนะฮะ ที่เรานำเอาโครงการนี้มาโน้มน้าวแล้วก็จูงใจให้เอกชนเข้ามาร่วมโครงการร่วมกัน ทั้งสมาคมผู้ประกอบการหอพักสมาคมร้านทองสมาคม ธนาคาร สมาคมที่เกี่ยวข้องกับการค้าต่างๆนะฮะเขาก็จะมานั่งข้างหน้าเนี่ยฮะแล้วก็ลงชื่อเซ็นข้อตกลงร่วมกันแล้วก็จับมือกันติดตั้งกล้อง CCTV ให้ได้ 1,000 จุดในงบประมาณ55นี่แหละครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของป้ายประชาสัมพันธ์นะฮะ1กล้องที่หันออกหน้าบ้านคุณเราจะช่วยแบ่งเบาภาระ จ่ายเงินให้ปรากฏว่าผมติด100จุดผมจะใช้เงินแค่100 พัน หมื่นแสน 500,000 บาทเท่านั้นเองครับ ในขณะที่แต่ก่อนผมต้องใช้25ล้านต่อให้ลดเหลือ17ล้านเราก็ไม่ไว้วางใจเราก็รู้สึกแล้วกล้องแบบนี้ไม่มีเสียฮะเพราะว่าเอกชนเขาดูตลอดตัวมอนิเตอร์ต่างๆก็จะอยู่ในร้านทองตัวมอนิเตอร์ต่างๆก็จะอยู่ในพื้นที่ของตึกแถวเหล่านั้นตำรวจจะมีหน้าที่คอยดูฮะว่ามุมมองตรงไหนจึงจะเหมาะสมต่อการดูแลทั้งจราจรและก็ความปลอดภัย อันนี้ตอน present ฮะตอน present อยู่ในสภาเมืองก็อธิบายให้ประชาชนเห็นว่าจริงๆคุณก็ลงทุนกล้องละ 5,000 จริงๆแล้วเราก็ยอมจ่ายเฉพาะกล้องที่หันสู่สาธารณะอันนี้ยืนยันได้ แล้วเดี๋ยวนี้มีระบบการดูจากมือถือตัวเองด้วยนะครับ ก็ทำให้ทางเอกชนเขาก็ตื่นตัวมากขึ้น กล้องแบงก์จริงๆมีอยู่แล้วฮะ แต่เขาพยายามส่องไปที่ตู้ ATM ผมก็บอกว่าให้เขาปรับมุมอีกนิดเดียว ก็เห็น ATM ด้วยนะครับเดียวกันก็ขอให้เห็นถนนด้วย เห็นฟุตบาทด้วย เวลาเกิดกรณีการ จี้ปล้น ชิงปล้นต่างๆเนี่ยวิ่งผ่านมาทางนี้ก็จะได้ใช้งานในเชิงความปลอดภัยได้ด้วย เมื่อกี้ยกตัวอย่างเห็นมุมมองว่าแต่ก่อนเขาติดอยู่ตามนี้ฮะมุมมองจะแคบมาก ขอให้เขาปรับมุมกล้องปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ประโยชน์จากสาธารณะด้วย ปรากฏว่าเส้นผมบางภูเขาฮะตัวละ150,000เหลือตัวละ 5,000 นะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือกล้องไม่เสียฮะ แล้วราชการอยากจะไปบังคับให้กล้องมันเสียตลอดทางที่ยิงสนธิก็ทำไม่ได้ฮะ เพราะว่าคุณจะต้องไปเข้าร้านต่างๆตามพื้นที่เป็น10 จุด เพื่อที่คุณจะต้องไปคุยกับเขาให้เขาดับเครื่อง แต่ถ้าระบบราชการคุณไปจัดการที่ตำรวจคุณจบได้เลยฮะ ไปดูศูนย์เยาวชนหน่อยนะฮะ ศูนย์เยาวชนเป็นโมเดลที่ เริ่มต้นจากคำถามตรงที่ว่าเอ๊ะจะมีที่ดีๆตรงไหนที่ให้เยาวชนไปเดินได้ พวกเราก็โจมตีหาว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ย ไม่รู้จักใฝ่ดีไปอยู่ในที่ดีๆ แล้วเราเองก็โจมตีว่าเนี่ยเขาชอบไปอยู่ร้านเกม เขาชอบไปอยู่ในศูนย์การค้า ทำไมเขาไม่รู้จักเข้าวัดเข้าวา มันเป็นมิติของคนแก่เหลือเกินฮะ คำถามคือถามต่อว่าเด็กก็ถามต่อว่าแล้วมันมีที่ดีๆให้ผมเดินไหม แล้วที่ดีๆตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน เราก็บอกว่าได้ไงผมสร้างศูนย์เยาวชนให้คุณไง แล้วผมเนี่ยมีหน้าที่จัดกิจกรรมแล้วก็เกณฑ์พวกคุณมาร่วมงานไง การทำเช่นนี้ก็เรียกว่าศูนย์เยาวชน ก็บริบทนี้ก็เกิดขึ้นในรอบ 30-40 ปีนี้ทางเมืองขอนแก่นเองในตอนผมเด็กๆก็มีศูนย์เยาวชนฮะ ก็เป็นที่เล่นแบดมินตันเล่นบาสเกตบอล แล้วก็กิจกรรมอื่นก็ไม่มี คำถามว่าเอ๊ะมันจะมีที่บางที่ไหมที่จะทำให้เด็กๆได้เป็นเจ้าของ กลุ่มเยาวชนได้เป็นเจ้าของแล้วมาจัดงานเอง แล้วให้เด็กๆมาร่วมงาน จะเป็นไปได้ไหม ก็ วันนี้ ศูนย์เยาวชนเกิดขึ้น แล้วตอนบ่ายก็จะรบกวนท่านคณะกรรมการ ไปคุยกันกับเด็กๆเหล่านี้นะฮะ เด็กเหล่านี้ดูแลเด็กนอกระบบที่เป็นแก๊งมังกรดำที่ออกข่าวอยู่พักหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เขาเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะสังคมให้โอกาสเขาจริงๆเหรอแล้วก็ตีค่าเขาเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าคนอื่นจริงหรือ ถ้าจริงจากการไม่ไว้ใจไปกินแจ่วฮ้อนกันบ่อยๆกินสุกี้กันบ่อยๆเริ่มรู้สึกไว้วางใจมากขึ้นก็เริ่มออกมาในที่สว่าง แล้วก็เริ่มเอ่ยปากบอกว่าผมอยากจะมีอาชีพที่สุจริต แล้วก็ทำร้านนมเล็กๆอยู่ที่หน้าโฮงมูลมัง ถ้ามีโอกาสอาจจะท่านกรรมการอาจจะได้คุยกันกับเขานะฮะ แล้วก็ อาการท่าทีก็ไม่ค่อยเอื้อต่อการคุยเท่าไหร่หรอกครับ บางทีไปสัมภาษณ์เขาเยอะๆก็อาจจะเดินหนีก็ได้นะครับ เด็กคนหนึ่งเพียงแค่โรงเรียนสวนสนุกคือเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลที่เป็นโรงเรียนดีที่สุดนะฮะ ใส่เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งเข้ามาในห้องเรียน แล้วครูรู้สึกว่าผิดระเบียบ ครูก็เลยไปบอกให้เขาไม่หนาวแล้วใส่มาทำไม เสื้อแบบนี้ไม่เห็นไอ้มันไม่ถูกระเบียบรู้ไหม เด็กก็เลยมันเข้าวัยรุ่นนะฮะ ช่วงประมาณม.1 ม.2 ก็ตะโกนบอก อันนี้ผมไปฟังจากเวทีสัมภาษณ์เขานะฮะ เขาก็ตะโกนบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องมายุ่งกับผม หลังจากพูดตรงนั้นเสร็จก็ไม่สามารถอยู่ในห้องได้ ก็เดินหนีออกจากห้องไป ตั้งแต่วันนั้นที่ออกจากห้องไม่ได้เข้าห้องอีกเลย ทีนี้เขาก็เพ่นพ่านอยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็อยู่ในแก๊งในกลุ่มที่ต้องคุ้มครองกันเองได้ แก๊งมังกรดำมีเป็นร้อยนะฮะ แล้วก็ดูแลกันเอง แล้วก็ในอดีตก็เคยทำสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย นี่เป็นตัวอย่างอาคารถอยจอไปดูฮะ เป็นอาคารธนารักษ์ที่เดิมเป็นดิสโกเทคอะฮะ แล้วเทศบาลก็ไปขอใช้พื้นที่บริเวณนี้ แล้วก็ปรับปรุงใหม่ ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการฮะ แต่ว่ามีการปรับปรุงสภาพเรียบร้อย แต่มีกระบวนการในการเตรียมคนที่เป็นกลุ่มเยาวชนต่างๆทำงานมาแล้ว2 ปี